สวัสดียามเย็นค่ะ วันนี้เปิ้ลจะมารีวิว น้อยหน่าครั่งหนังนะคะ นี่เลย สวยๆเลยนะคะ มองแบบนี้อาจจะแบบเห็นชัดไหมอะเนี่ย <laughs> เยอะมากนะคะ นี่เดี๋ยวจะชั่งกิโลให้ดู อันนี้คือครั่งหนังที่คัดสายพันธุ์นะคะ คือเอาแบบลูกใหญ่ๆนะคะ เอาแบบลูกใหญ่ๆ อันนี้ยังไม่แก่เด้อ ดูตามันดิคะ ยังไม่ห่างเลย ต้องเก็บนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่ทัน ไอ ไม่ทันนก นี่นะคะ โชว์ให้ดูก่อน ลูกใหญ่ ลูกนี้ลูกใหญ่ เดี๋ยวลองชั่ง เดี๋ยวลองชั่งน้ำหนักให้ดูคร่าวๆนะคะ นี่ก็ลูกใหญ่เหมือนกัน น้อยหน่าครั่งหนังค่ะ แต่คัดสายพันธุ์ คัดสายพันธุ์เอาลูกใหญ่มาทำขายนะคะ คือเป็นทรายน้อยนะคะ เป็นทรายน้อย ไหนล่ะลูกนี้อ่ะลองชั่งดู นี่นะสี่ขีด เออสี่ขีดนะคะ อันนี้เปิ้ลดูเหมือนมันจะลูกใหญ่กว่าเขาแล้วแหละ พันธุ์เนี้ยผลใหญ่ได้สี่ถึงห้าขีด อ่ะ เกือบเกือบสี่ขีดเหมือนกันนะคะ คือเราคัดแต่แบบพันธุ์ที่ลูกใหญ่ๆเอามาทำ ปกติข้างข้างหนังพื้นบ้านทั่วไปอ่ะผลประมาณสามขีดนะคะ แต่อันนี้ใหญ่ได้ห้าขีด แต่ตอนเด็กๆตัวเล็กๆกันนะคะ เปิ้ลก็เคยถ่ายรูปไว้อยู่นะ ลูกนี้ใหญ่สุด จริงๆอ่ะมันไปต่อได้อีก เห็นไหมคะ ตามันยังถี่ๆยิบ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 เลย ถ้าถ้าว่าน้อยหน่ามันแก่แล้วอ่ะตามันจะห่างแบบนี้นะคะ เนี่ยเราสังเกตได้เลยว่าลูกนี้มันยังไม่แก่ มันยังไปได้อีกนะคะ แต่ก็ต้องเก็บแล้วเพราะว่าไม่ทันนะคะ ไม่ทัน นกกระรอกนะคะ ไม่ทันจริงๆ เดี๋ยวเปิ้ลกำลังจะดูลูกที่เปิ้ลจะกินนะคะ นี่ลูกนี้ <laughs> ลูกนี้มันสุกแล้วนะคะ ก็เลยเดี๋ยวรีวิวให้ดูเลยนะคะ ไม่ได้รีวิวนานมากเลยครั่งหนังเนี่ย นานมากๆเลย เรียงไว้ให้มันสวยๆก่อนนะคะ เราก็ได้ไว้โชว์โชว์โชว์ มีหลายพันนะที่เปิ้ลขายอยู่อะ ตอนนี้สีม่วงๆก็จะมีเป็นน้อยหน่า ครั่งหนังนะคะ แดงไต้หวัน แล้วก็หนังแดงลูกผสม สามตัวนี้หลักๆนะคะ แยกจากเนื้อ คือตัว ครั่งหนังก็คือเนื้อเป็นหนังเลย เนื้อเหนียวนุ่มนะคะ เป็นหนังไปเลย แล้วก็แดงไต้หวันนะเป็นฝ้าย ส่วนตัวหนังแดงลูกผสมเนี่ย ก็คือมันจะเป็นกึ่งหนังกึ่งฝ้ายนะคะ เราแยกได้สามเนื้อ แต่ตอนนี้เปิ้ลเพิ่มอีกหนึ่งพันก็คือน้อยหน่าเงาะ อืม น้อยหน่าเงาะ ตัวนี้ก็จะแบบ เนื้อเหนียวนุ่มแล้วก็มีกลิ่นหอมเงาะ โรงเรียนอ่อนๆนะคะ เนื้อจะแบบเหนียวเหนียวนุ่มๆหนึบๆเหมือนเวลาเราทานเงาะแหละค่ะ แบบเราดูดน้ำเงาะแล้วแบบจะแบบเหนียวเหนียวแบบนั้นเลยอะ คือมีกลิ่นหอมเงาะอ่อนๆ คือสองวันที่แล้วลูกค้ามาชิม นะคะ ลูกค้าบอกโอ้โหมีความเป็นเงาะจริงๆ คือกินน้อยหน่าแต่ว่ามีอารมณ์เงาะอะเข้าใจปะเออนั่นแหละประมาณนั้นเลยค่ะ คือเปิ้ลก็จะเปิดทำต้นพันธุ์นะคะ ก็จะให้จองหน้าเฟซนี่แหละ เดี๋ยวจะลงให้จองอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าของมันมีน้อยนะคะ ต้นแม่พันธุ์มันมีน้อย รอบนึงทำไม่ได้เยอะหรอกค่ะ ก็ประมาณสักสองร้อยต้นได้นะคะ แต่ก็จะเปิดให้จองไว้สำหรับลูกค้าที่จองก็จำหน่ายต้นพันธุ์ไม่แพง แต่ตัวนี้อร่อยจริงนะคะ ผลเงาะของเงาะใหญ่ได้ประมาณ ห้าถึงหก ขีดนะคะ ส่วนข้างหนังอันนี้นะคะ ผลใหญ่ได้ประมาณ ห้า ขีดนะคะ สี่ถึงห้า ขีด แต่ถ้าข้างหนังพื้นบ้านทั่วไปผลมันจะเล็กนะคะ อันนี้เราคัดพันธุ์นะคะ คัดแต่ผลใหญ่ๆมาทำ แล้วก็แดงไต้หวันนะคะ แดงไต้หวันก็ผลใหญ่ประมาณ ห้าถึงหก บางทีมันก็เจ็ดเลยแหละ อืม ประมาณนี้เลยค่ะ คือเราแยกจาก ลักษณะของเนื้อนะคะ แล้วก็สายพันธุ์ที่เปิ้ลขายอยู่หลักๆ ตอนนี้สีม่วงก็จะมีสี่สายพันธุ์ ก็คือข้างหนังนะคะ แดงไต้หวัน หนังแดงลูกผสม แล้วก็น้อยหน่าเงาะเพิ่มมาอีกตัวหนึ่ง คือตัวไหนเหนียวสุดก็จะเป็นตัวเงาะนี่แหละค่ะ เนื้อเหนียวเหนียวสุดกว่าเขาเลย คือเวลาทานนะต้องเอามีดปอกนะคะ เอามีดปอก มา พูดเยอะเดี๋ยวรีวิวเลยนะคะ มันก็จะแกะยากๆนิดนึง เพราะว่ามันเป็นน้อยหน่าข้างหนังเนาะ เออ ตัวนี้ชอบมากนะคะ เพราะว่าสุกแล้วมันไม่เละ นี่นะ สุกแล้วมันไม่เละ มันเก็บได้นาน ลงปุ๊บเนี่ยแม่ค้าถามกันเลยค่ะ ถามกันเข้ามาเลยค่ะ ลูกมีไหมอยากได้ต้นพันธุ์งั้นงี้งี้งั้น มีแต่มันมีน้อยนะคะ ตัวเนี้ยตัวข้างเนี่ยมีปีหนึ่งทำได้แค่ไม่กี่ต้นหรอกค่ะ สองร้อยสามร้อยต้นประมาณนี้นะคะ จากต้นที่เราคัดสายพันธุ์แล้ว เห็นไหมทรายมันจะไม่ค่อยมีนะคะ ทรายมันจะไม่ค่อยมี คือบางทีกินน้อยหน่าหนังเราเบื่อตรงทรายนี่แหละ ทรายตรงบริเวณเนี่ย ระหว่างเปลือกกับเนื้อเนี่ยค่ะ ทรายมันจะเยอะมาก ซึ่งแบบโหกิน <laughs> กินบางคนบอกติดฟันปลอมอ่ะ <laughs> มันติดจริงๆเนอะ มันติดจริงๆเนอะ มันมันเยอะจริงๆอ่ะ อันเนี้ยคือแทบจะไม่ค่อยมีเลยนะคะ ทรายมีนิดหน่อย อร่อย อืม เปิ้ลโคตรชอบเลยนะ น้อยหน่าข้างหนังเนี่ยแบบโคตรชอบเลย เพราะว่าเขามีกลิ่น หอมที่เป็นเอกลักษณ์นะคะ กลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์ อ้าว ว่าแล้วก็ชิมเลยนะ อือหือ อร่อยมาก อร่อยมาก หวานเจี๊ยบนะคะ หอม หอมกลิ่นคั่ง คือทุกคนกินน้อยหน่าคั่งจะรู้นะคะ ว่ามันมีกลิ่นหอมอะไรนะ เป็นเอกลักษณ์ของเขานะ หอมมากๆ อือหือ กินคำใหญ่ๆไปเลย อืม อร่อย หวาน ติดใจ <laughs> กินทีไรก็หลงรักนะคะ คืออร่อยมากจริงๆ อือหือ ชอบ เหนียวนุ่มนะคะ เหนียวนุ่มหวานหอม แม่ค้าก็ชอบชอบกันเพราะว่า สุกแล้วมันไม่เละ มันวางอยู่ได้นานเนี่ย แต่ถ้าคนที่ชอบกินน้อยหน่าฝ้ายนะคะ เปิ้ลก็แนะนำเป็นตัว แดงไต้หวันนะ แดงไต้หวันตัวนั้นเป็นฝ้ายเนื้อฟูๆเลยค่ะ พอเขาสุกปุ๊บเราก็บีทานได้เลย อร่อยเวอร์เหมือนกัน อืม แต่ถ้าชอบ เนื้อแบบเหนียว เหนียวหนึบ เหนียวนุ่มเลยอ่ะ แบบเอามีดผ่าเอาอย่างเงี้ย แบบลอกเปลือกก็ลอกยากๆอะไรเงี้ย ต้องเป็นน้อยหน่าเงาะนะคะ อืม เหนียวสุด ในบรรดาน้อยหน่าแล้วนะคะ อื้อหือ ดูเดี๋ยว น่ากิน บอกเลยว่า ไม่ตกเทรนค่ะ มันเป็นผลไม้ที่ขายตัวมันเองได้ มันหวานเจี๊ยบ <laughs> หวานมากแล้วก็หอมมาก อืม อร่อยเวอร์อีกแล้วจ้า นี่นะคะ เดี๋ยวเอาไว้ให้เด็กบ้างนะคะ เด็ก เด็กชอบ เด็กชอบทานน้อยหน่า ลูกไหนเนาะเห็น เนี่ยนะคะ เก็บประมาณนี้นะคะ ร่องตาจะออกแดงๆ ห่างออกจากกัน แสดงว่าเขาแก่แล้วนะคะ เขาแก่แล้ว อันนี้เก็บสดๆจากต้นมาเลย นะคะ อีกลูกนึงก็จะมองเห็นชัดเจนอยู่นะ ลูกไหนหนอเมื่อกี้นี้ อ๋อ อันนี้ก็ได้ค่ะ เก็บสดๆจากต้น เห็นไหมคะ ตาจะแยกออกจากกันได้ ลูกเนี้ยเสียดาย แต่ก็ต้องเก็บ เพราะว่าขนาดมันยังไม่ยังไม่แก่นะ นกมันก็กินแล้วอะมันกินแต่ลูกใหญ่ๆด้วยนะ นกรู้จริง เนี่ยค่ะ ดูดิ มันยังไม่แก่เลยอะแต่ก็ต้องเก็บแล้วไง อืม ต้องเก็บแล้วไงดูสิคะ ลูกใหญ่นะ ลูกสี่เกือบสี่ขีดสี่ขีดเนี่ยถือว่าไม่เล็กนะคะ ถ้าเทียบกับข้างพื้นบ้านทั่วไปอ่ะ เออ นั่นแหละ เปิ้ลก็มองว่ามันประมาณแค่สามขีดอะเต็มที่เลยนะ เห็นเขาขายกันตามท้องตลาดอะจะดีแค่ไหนถ้าได้พันธุ์ลูกใหญ่เนาะ อืม นั่นแหละค่ะ ปลูกก็ปลูกแบบว่าพันธุ์ที่ดีๆไปเลยนะคะ ที่ใหญ่ๆดีๆสวยๆไปเลย มีลูกนี้สุกอีกลูกหนึ่ง อันนี้มันจะสุกเกินไปหน่อยนึงนะคะ แต่เขาก็ไม่เละไง เออเขาก็ไม่เละอะถึงสุก อันนี้สุกตั้งแต่เมื่อวานแล้วอะค่ะ เนี่ยเนื้อมันก็ไม่ได้เละอะข้างในอะเออ คือชอบตรงนี้แหละ มันเก็บได้นานดีนะคะ มันหวานมากอยู่แล้ว <laughs> ถ้าขนาดนี้นะ เก็บขนาดนี้นะ หวานมากเลยแหละ อืม เนี่ย ปล่อยสุกขนาดนี้หืมหวานเจี๊ยบ เจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบเลยค่ะ อืม อ้าว ตามนี้เลยนะคะ ฝากไว้หน่อย น้อยหน่าครั่งหนังนะคะ น้อยหน่าครั่งหนังฝากไว้หน่อย เผื่อมีใครสนใจต้นพันธุ์นะคะ ฝากติดตาม Facebook นะคะ พรหมพร พรเพชรน้ำเงินนะคะ มากดติดตามหน้าเฟซเปิ้ลก็จะมีแบบโปรโมชั่นสินค้านะคะ คือลดบ้างแถมบ้างอะไรอย่างเงี้ย ให้ลูกค้าก็มาติดตามกันนะคะ มาติดตามเปิ้ลไว้นะคะ อาจจะกดติดตามไว้เลย เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะพลาดบางโพสต์นะคะ โอเค ก็ติดอขอบคุณที่รับชมนะคะ น้อยหน่าครั่งหนังค่ะ สวัสดีค่ะ